ครับสวัสดีวันอังคารเช้าวันที่ 3 กันยายน 2567 ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันบ้างไหมล่ะเนี่ยนี่ก็เป็นยามเช้านะครับผมตอนนี้เราก็ มาออกกำลังกายขี่จักรยานนะด้านขวานู่นก็เป็นสถานีกลางบางซื่อหรือสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะด้านซ้ายนี่ก็เป็น LD ย่าน LD depot นะครับผมนี่ก็คือรถไฟฟ้านะครับผมนะก็ขี่จักรยานออกกำลังกายนะครับผมนะเพื่อให้มันกระปี้กระเป๋ากระชุ่มกระชวยกระจับกระเฉงนะคนเรานะครับผมนะตอนตื่นเช้ามาหรือก่อนนอนใน1วันก็ควรจะออกกำลังกายกันบ้างนะครับผมนะเพื่อให้เส้นสายมันไม่ยึดไม่อะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับผมนะตอนนี้เราก็มาตรงหน้าสถานีกลางแล้วนะครับด้านนี้ก็คือด้านหน้านะครับผมนะด้านหน้านะครับด้านหน้าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับผมส่วนฝั่งตรงข้ามนะครับผมซ้ายมือนี่ก็เป็นย่าน LD ที่เขาเอาขบวนรถต่างๆมาตั้งเรียงไว้เต็มหมดส่วนมากแล้วผู้โดยสารที่เข้ามาข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะไม่มองแล้วครับผมก็มัวมองแต่นู่นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับผมนะตรงนี้เขาก็มีสวนยงสวนหย่อมนะบางวันเขาก็เปิดน้ำพุนะครับสามารถที่จะมาเดินเล่นได้มาออกกำลังกายก็จะมีวัยรุ่นเด็กน้อยนะผู้ใหญ่พาครอบครัวนะครับผมมานั่งเล่นดูน้ำพุหรือมาออกกำลังกายมาขี่จักรยานมาวิ่งต่างๆนะครับผมนะแต่ในส่วนของผมนี่ก็จะไปเฉพาะในช่วงที่เราไปขบวนเย็นอย่างวันนี้ฉันรับขบวน9นะเอารถขบวน9ไปตั้งให้เขาในตอนเย็นตอนเช้าก็ว่างก็มาออกกำลังกายหน่อยเพราะว่าส่วนมากแล้วก็จะได้แต่นอนนะครับผมนะนอนอยู่บนเตียงนะครับนะไม่ใช่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแต่อย่างใดแล้วครับนะแต่เนื่องจากว่าทำงานมาแล้วมันง่วงนะทำงานมากลางค่ำกลางคืนแล้วมันไม่ได้นอนพอมาถึงที่บ้านก็ต้องนอนนะครับแต่มันนอนไม่หลับนะครับมันก็เลยต้องนอนอยู่บนเตียงพยายามนอนให้หลับพยายามแล้วพยายามอีกก็เท่ากับว่านอนทั้งวันนะครับผมนะ เมื่อมีโอกาสก็ต้องมาออกกำลังกายกันก็ขอแนะนำให้เจอมาออกกำลังกายกันนะครับผมนะมาออกกำลังกายกันนะด้านซ้ายมันก็เป็นย่านบางซื่อ LD นะครับผมนะใครที่มาสถานีกลางกรุงเทพไปวัดถ้าขบวนรถยังไม่ออกหรือมาก่อนเวลา 2-3 ชั่วโมงก็สามารถ ที่จะ เดินมาข้างหน้านะครับเดินมาข้างหน้านะครับผมนะมาดูได้มายืนดูก็ได้นะครับผมนะดูไว้นะครับผมนะว่าเพราะเรามาแล้วนะดูซ้ายดูขวาว่าที่เขากว้างนะครับผมที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ที่เขากว้างนะครับผมนะฝั่งตรงนู้นก็เป็น อีกฝั่งหนึ่งนะครับนะมันก็เป็นสถานีบางซื่อเก่านะครับนี่อีกฝั่งนี้มันคนละฝั่งกันนะครับผมนะนี่ก็สวยสดงดงามนะครับผมใหญ่โตมโหฬารสามารถเดินเล่นออกกำลังกายหรืออยากจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็มีรถจักรต่างๆนะครับผมนะ หมุนสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้านำขบวนรถเข้ามานะครับผมนะเข้ามาเก็บนะครับมาสูบถ่ายมาบำรุงรักษาภายในย่านบางซื่อ LD depot ต่างๆนะครับผมนะก็สลับหมุนเวียนกันนะครับผมนะถ้าฉันทำงานฉันก็อาจจะทำเช่นเดียวกับเขานะแต่วันนี้ฉันทำตอนเย็นตอนเช้าก็เลยมาขี่จักรยานแล้วก็เอาวิวทิวทัศน์ต่างๆในยามเช้านะมาฝากแล้วก็เพื่อเป็นการบันทึกไว้ว่าวันหนึ่งฉันได้มาอยู่ที่นี่นะครับผมนะเพราะว่า อีกหน่อยพอเกษียณไปเราก็อาจจะคิดถึงจะได้ย้อนกลับมาดูได้อ๋อตรงนี้ฉันก็เคยมาฉันเคยขี่จักรยานเนี่ย แถวเนี้ยป่า <laughs> นะครับผมฉันก็เคยมานะครับผมนะโอ้ตรงนี้ฉันขี่จักรยานฉันมาวิ่งเล่นประจำแหมฉันนะ แถวนี้เขาเรียกอะไรปากขี้นะครับผมนะก็กินอดีตเก่าๆแถวนี้ก็เป็นป่าหมดนะครับผมนะน่ากลัวนะก็เดี๋ยวนี้ก็เจริญนะครับผมนะแป๊บๆนะด้านหน้าก็เป็นไอ้โรงล้างนะครับผมนะเป็นไอ้เครื่องล้างขบวนรถนะครับเครื่องล้างขบวนรถนี่ก็ใช้รถจักร GE เก่านะครับผมนะ GE เก่ากำลังลากขบวนเข้าเครื่องล้างนะครับโดยใช้ความเร็วช้าๆลากออกมานะครับนะครับผมนะเดี๋ยวจะจอดถ่ายให้ดูนะครับผมนะนี่ก็คนแก่เขาก็มาออกกำลังกายเปิดไฟแป๊บๆๆขี่จักรยานนะครับผมนะ นี่มาแล้วซ้ายมือนี่เขาล้างนะเป็นขบวน26นะด่วนอีสานมัคคานะครับผมอ่านป้ายข้างรถนะครับผมมาเป็นด่วนอีสานมัคคาขบวนที่26นะครับผมก็ใส่ปิ๊งนะล้างออกมาแล้วใส่ปิ๊งนะครับผมเพราะเครื่องล้างเขามีเครื่องขัดนะครับมีแปรงขัดเป็นวงกลมวงกลมหมุนขัด ขบวนรถนะครับผมแล้วก็มีน้ำฉีดนะครับเสร็จแล้วก็มีตัวเป่าลมอีกนะครับผมเนี่ยคือบรรยากาศในย่านนะครับผม LD depot นะครับผม